สวัสดีค่ะทุกคน วิชาภาษาไทยคลิปนี้นะคะ สวัสดีพี่ๆป .4 นะคะ สวัสดีพี่ๆป .4 ทุกคน ภาษาไทยคลิปนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพ ซึ่งสิ่งที่พี่ๆจะต้องเตรียมก็คือสมุดนะคะ หรือว่ากระดาษ A4 แล้วก็ดินสอกับยางลบนะคะ เราจะมาเขียนเรื่องจากภาพ ซึ่งมาดูกันว่าภาพที่คุณครูจะให้เขียนเป็นภาพอะไรกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนเขียนหัวข้อลงไปก่อนนะคะ ให้ทุกคนไม่ใช่ ให้ทุกคนเขียนวันที่ก่อน เขียนวันที่ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเขียนหัวข้ออันนี้ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่านหัวข้อให้ฟังนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วแต่งเรื่องตามจินตนาการ ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนหัวข้ออันนี้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูภาพว่าในภาพมีใครบ้าง เขากำลังทำอะไรกัน อยู่ที่ไหน ทำอะไรกันอยู่ ให้ทุกคนดูภาพนะคะ แล้วก็เขียนเรื่อง ซึ่งจะเป็นการฝึกกระบวนการคิดของพวกเราว่าในภาพเขากำลังทำอะไร เขียนเรื่องได้ตามจินตนาการของตัวเองเลย คุณครูบังคับว่าทุกคนจะต้องเขียนให้ได้อย่างน้อย 8 บรรทัดนะคะ 8 บรรทัด เขียนอย่างน้อยให้ได้ 8 บรรทัด ดูเรื่องนี้นะคะ ดูภาพนี้นะคะ แล้วก็เขียนเรื่องตามจินตนาการของทุกคนเลย คุณครูแจ้งก่อนนะคะว่าในข้อสอบปลายภาคของเราจะมีข้อเขียนด้วย ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อนี้แหละก็คือการเขียนเรื่องจากภาพ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนทำอันนี้นะคะ จะได้ฝึกทำฝึกคิด เพราะว่าเพื่อตอนที่เราสอบปลายภาคนะคะ ช่วงต้นเดือนหน้าที่เราจะสอบปลายภาค พอทุกคนเจอหัวข้อนี้ทุกคนก็จะได้ทำได้ เพราะว่าเราเคยทำกันมาแล้ว เราผ่านกระบวนการทำกันมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ทำได้ ให้ทุกคนดูภาพนี้ว่าในภาพมีใครบ้าง แล้วพวกเขาน่าจะกำลังทำอะไรกันอยู่ ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ายังไงทุกคนลองเขียนดูนะคะ เขียนให้ได้อย่างน้อย 8 บรรทัดนะคะ 8 บรรทัด เขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มส่งงานของพวกเรา ก็คือกลุ่มไลน์ห้องเรียนออนไลน์ของเรานั่นแหละ ให้ทุกคนส่งมานะคะ คุณครูฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ